สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็มาอัปเดตเกมซากุระกันนะ ซึ่งเกมซากุระอัปเดตเช้ามากเลยนะคะ แต่อัปเดตเป็นเวอร์ชัน 1.39.99 นะคะแต่อัปเดตย่อยนิดนึงนะ ไปเห็นว่ามันมีอัปเดตอาวุธการท่าทางการต่อยตัวละครใหม่ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเป็นท่าไหนนะแล้วก็อาวุธเนี่ยคอเลแบบการ์ตูนนะแบบสีสันอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราลองกดต่อยดูนะ เดี๋ยวลองกดต่อยดูแป๊บหนึ่งนะมันอัปเดตท่าทางนี่ไงมันอัปเดตท่าทางการต่อยเป็นแบบนี้นะปกติเราจะปิดไว้ใช่ไหมแต่เราเดี๋ยวเราเข้าไปดู ในเมนูให้ดูก็เห็นกันเลยว่ามันหายไปนะที่ปิดมันหายไป ก็ เราก็ต้องใช้ท่านี้นั่นแหละแต่เดี๋ยวเราลองไปทดสอบกับตัวละครอื่นๆนะเฮ้ยนี่ไงมีขนาดต่อยแล้วนะตัวละครตัวอื่นนะเพื่อนของเราน่ะไม่สะทกสะท้านเลยเดี๋ยวเราลองมา ตัวผู้ชายตรงนี้บ้างมาลองต่อยดูว่าจะเป็นยังไง ลองดูเอ้ยนี่นะฮะไม่สะทกสะท้านเลย เนี่ยเลือดไม่ลดเลยปกติถ้าธรรมดามันจะเลือดลดใช่ไหม แล้วคือถ้าตอนมันปิดหายไปนะถ้าจะปิดมันปิดไม่ได้นะเดี๋ยวเราลองปิดยังไงยากุซ่ากันก่อนแล้วเรามาดูอาวุธกันว่ามันอัปเดตแบบไหนอัปเดตแบบนี้นะก็บอกแล้วว่าเป็นแบบการ์ตูนนะแล้วก็ติดอีกอย่างนึงก็คือมันจะมีนโยบาย อะไรต้านความรุนแรงด้านร้านค้าด้วยนะ แต่ไม่รู้นะเดี๋ยวเรามาเอาอาวุธไปดูทุก อันเลยดีกว่าไปลองทุกอันเลยนะ เดี๋ยวเราว้าไปที่บ้านผู้ชายกันต่อเลยนะ เดี๋ยวเราลองเอาอาวุธทุกชิ้นทุกสตางค์ ไปลองกับ คุณผู้ชายนี่ไงขนาดยิงแล้วมันไม่โดนอะไรเลยไม่เลือดลดเลยแต่กระสุนในเนี้ยเป็นน้ำนะเหมือนกับน้ำอ่ะเนี่ยนะ แต่ก็ดีนะเป็นน้ำเวลาเราแบบสงกรานต์อ่ะ สามารถเอาเนี่ย ไปแบบเล่นสงกรานต์ได้ แบบอัปเดตเป็นน้ำนะ <laughs> เดี๋ยวเราลองเอาค้อนเนี่ยมาทุบเพื่อนดูนี่เห็นไหมไม่สะทกสะท้านเลยขนาดอาวุธนะ เนี่ยขนาด RPG ด้วย ตายแล้ว แต่ สายป่วนเมืองอย่างเราเนี่ยมันพลาดไม่ได้ค่ะโอเคนี่นะโดนตัวเองได้อย่างเดียวกระถาก็ไม่โดน นี่ไม่ใช่อัปเดตใหญ่นะแค่อัปเดตเล็กๆ ก็เดี๋ยวเราไปดูไอ้ตรงนู้นกันดีกว่าเห็นว่ามันมีนโยบายร้านค้ามาด้วยนะเดี๋ยว อ่ะนี่นะฮะน่าจะเป็นนโยบายนะที่เป็นตัวสีแดงอะไรแบบนั้นอ่ะเดี๋ยวพี่เอาคำแบบนั้นไปแปลจากภาษาจีนเป็นภาษาไทยให้นะ พี่แปลไปเรียบร้อยแล้วนะนี่นะด้านนี้ก็จะเป็นห้ามนำขยะเข้าครัวเรือนนะเข้าในครัวเรือนก็คือห้ามเข้าในร้านแล้วก็ห้ามสูบบุหรี่ภายในร้านค้านะนี่ก็คือนโยบายฐานะสะท้อนด้านความรุนแรงนะฮะของร้านค้าในเกมซากุระนะก็สำหรับครั้งนี้น่าจะอัปเดตเล็กๆถ้ามีอัปเดตอะไรเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปให้ดูนะสำหรับพี่ขอตัวลาก่อนละค่ะบ๊ายบายใครที่ผ่านมาโดยชอบช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Game City TV ด้วยนะคะเพราะช่องของเรายังมีคลิปสนุกๆอีกเพียบเลยค่ะกดติดตามไว้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนค่ะบ๊ายบาย